ธรรมทั้งปวงมีอะไรเป็นใหญ่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้านักบวชผู้ถือลัทธิอื่นพึงถามอย่างนี้ว่า ผู้มีอายุ ธรรมทั้งปวงมีอะไรเป็นมูล มีอะไรเป็นแดนเกิด มีอะไรต้นเหตุให้เกิด มีอะไรเป็นที่รวม มีอะไรเป็นประมุข มีอะไรเป็นใหญ่ มีอะไรเป็นยอดเยี่ยม มีอะไรเป็นสาระ หยั่งลงสู่อะไร มีอะไรเป็นปริโยสาร เมื่อถูกถามอย่างนี้ ท่านทั้งหลาย พึงกล่าวตอบนักบวชผู้ถือลัทธิอื่นเหล่านั้นว่าอย่างไร ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า พระเจ้าค่ะ ธรรมะของข้าพระองค์มีพระผู้มีพระภาคเป็นมูล เป็นแบบแผน เป็นที่พึ่ง ขอพระผู้มีพระภาค จงทรงยังอรรถแห่งสุภาษิตนั้นให้แจ่มแจ้งด้วยดีเถิด พระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย สดับจากพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว จักทรงจำไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าอย่างนั้น ท่านทั้งหลายจงฟัง ทำไว้ในใจให้ดี เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลรับคำแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้านักบวชผู้ถือศาสนาอื่นพึงถามอย่างนี้ว่า ผู้มีอายุ ธรรมทั้งปวงมีอะไรเป็นมูล มีอะไรเป็นแดนเกิด มีอะไรเป็นต้นเหตุให้เกิด มีอะไรเป็นที่รวม มีอะไรเป็นประมุข มีอะไรเป็นใหญ่ มีอะไรเป็นยอดเยี่ยม มีอะไรเป็นสาระ หยั่งลงสู่อะไร มีอะไรเป็นปริโยสาร เมื่อถูกถามอย่างนี้ ท่านทั้งหลายพึงกล่าวตอบนักบวชผู้ถือลัทธิอื่นเหล่านั้นอย่างนี้ว่า ผู้มีอายุ ธรรมทั้งปวง มีฉันทะ ความพอใจเป็นมูล มีการทำไว้ในใจเป็นแดนเกิด มีผัสสะ ความกระทบ เป็นต้นเหตุให้เกิด มีเวทนา ความรู้สึกอารมณ์สุขทุกข์ ไม่ทุกข์ไม่สุข เป็นที่รวม มีสมาธิเป็นประมุข มีสติเป็นใหญ่ มีปัญญาเป็นยอดเยี่ยม มีวิมุตติ ความหลุดพ้น เป็นสาระ อย่างลงสู่อมตะ มีนิพพานเป็นปริโยสาร เมื่อถูกถามอย่างนี้ ท่านทั้งหลายพึงกล่าวตอบนักบวชผู้ถือลัทธิอื่นเหล่านั้น อย่างนี้แล